If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีนะผมท่านผู้เจริญทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กับผมเมตีสล็อตกันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เราก็อยู่กับ 12 iwinr พร้อมเกมใหม่นะผมล่าสัตว์รัสเซียนะผมท่านผู้ชม ก็อันดับแรกเลยนะผมก็กลุ่มแจ้งเกมตามช่วงเวลานั่นเองนะครับใครที่อยากรู้ช่วงเวลาหรือเข้ามาพูดคุยนะผมแคปกันขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะผมก็รีบที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะขอรับครับผม <coughs> โอ้โหเริ่มคลิปมันก็คอแหกแล้วกูอ่ะก็นี่เลยครับผมเกมใหม่นะบอกไว้ก่อนว่าวันนี้เราจะมาทดลองเล่นกันก่อนนะกูไม่เคยเล่นเลยเกมนี้เพิ่งมาก็ขอจัดกันเลยนะครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยจะว่างกันเลย สักครู่นะครับผมเรามาดูเขาเรียกว่าอะไรวะ อัตราการจ่ายของมันก่อนแล้วกันนะผมเฮียอะไรยาวเต็มไปหมดวะเนี่ยภาษาอังกฤษซะด้วยกูยิ่งเก่งๆอยู่ ก็ประมาณว่า scatter 3ตัวนะครับผมกูย่อให้แล้วกันแล้วก็ทุกการคำนวณเพิ่มคูณมั้งนะครับผม <laughs> อธิบายได้เข้าใจที่เปกเลยแล้วผมอย่างคนนี้นะโอ้โห พามันเล่าเรื่องดีกว่าท่านผู้ชมอย่าพูดมาก เห็นภาพมันจะเข้าใจยิ่งกว่านะไม่อยากแบบ spoil ไง ไม่ใช่อะไรเลยครั้งแรกกู ยังไงเอามีรูนด้วยไหมอ๋อจะเพิ่มเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหเก่งปากิจอะครับผมเด็กนอกอะเห็นไหมเพิ่มคูณจริงด้วยโอ้ยง่ายได้เหลือเกิน ภาษาอังกฤษนี่มันจิ๊บจิ๊บกี้กี้เลยผมไม่อยากจะขิงข่าตะไคร้สักเท่าไหร่หรอกนะผมแต่ผู้เจริญ มาดูกัน300นี่เท่าไหร่เพื่อน300เจอเท่าไหร่ อย่าเกลือเลยนะผมอย่าให้เหมือนเกมเลยที่แล้วนะเกมต้นไม้นรกแตกนะครับผมคือฟรีโคตรกากโคตรเกลือนเลย แล้วเกมนี้มันไม่มี feature ซื้อฟรีสปินด้วยนะต้องหมุนขึ้นเอง3ตัวขึ้นไปนั่นเอง มาดูกันว่าจะขึ้นหรือเปล่าวันนี้ชาตินี้จะขึ้นหรือไม่ จะขึ้นง่ายหรือเปล่านะเพื่อนนะ เกมใหม่มาแจกดี จริงหรือเปล่านะผมก็มีคนแตกมาแล้วในกลุ่มนะครับก็ เราก็ยังเงียบอยู่นะปัจจุบันนี้อุ้ย2ตัว โผล่ไม้สะดุ้งโยงโยงเยง เสียงเพลงนี่แบบ เหมือนการ์ตูนวัยเด็กเลยนะท่านผู้ชมย้อนวัยไปเมื่อ40 ปีที่แล้วนะโคตรแก่ หยอกหยอกหยอก โอ้โหแล้วคือ bet 5หรือไม่มาเลยอ่ะเพื่อนนะกูนวดอยู่นานแล้วเนี่ย bet 3ก็ไม่มา bet 5ก็ไม่มามึงจะเอาไงกับกูเนี่ยเพื่อนนะ เกมมึงมามันก็แข่งกันแล้วนะครับผมแข่งโชว์กระโปงโลกเลกันไปแล้วตอนนี้ในหัวใจสีชมพูบอกหัวใจ mini heart สีส้มนะครับผมส้มหรือทองวะ โอ้โหท่านผู้เจริญนะผมโหวตขี่จักรยานในการรับชมกันด้วยนะ โอ้โหผมก็ทรมานเลยรอบนี้ สบายบือสะดือโบหรือเปล่าวันนี้ โอเคดูจวบจ้าบ แม่งมาแค่คูณเดียวเฮ้ยมีไวอุ้ยสวยงามติดหมวกครับผม โอ้โหหมวกซุปเปอร์คาตาเวทมนต์นารูโตะก็มาอะไรเกี่ยวนารูโตะเนี่ยแดงไหมเนี่ยกู <laughs> โอ้โหแล้วมันคืออย่างเงียบอย่างเงี้ยตอนนี้ ก็เป็นเกมเกี่ยวกับเวทมนต์นะผม ไม่รู้จะมนต์ตรงไหนแต่เนี่ยคือเงียบกริบ โชว์คาถาให้พี่ดูหน่อยคืออยากเห็นกับตามากเลยครับผมว่ามันแตกมันจะเป็นยังไงเพื่อนนะ ไหวเลยนะครับผมกราบงามๆ3ที ก้มกราบแล้วให้พิซซ่าเรากินฟรีเดี๋ยวนี้โอ้โหเงียบไปสัตว์เอ้ย นะ ดูเชิงกันไปไม่เป็นไร เลยครั้งแรกยังงงงวยเนี่ยกูมันดูเลยนักหนาวเนี่ย ดูดยังไงให้ไม่แตกนะว่าเกมนี้เลยหยอกหยอกเฮ้ยฟรีมาเอ้ยมึงเห็นนี่ยืนสามตัวพอดี คิดว่าฟรีนะครับหลงกับเกมนู้นไงเล่นประจำไอ้พวกแมวพวกสาวถ้ำเนี่ยแล้วมา3ตัวเฉย มาดูกันว่าฟรีมันจะเป็นยังไงนะผมก็เหมือนด้านนอกเลยนะเฮียเลย แต่ว่ามันจะสะสมคูณ ข้างนอกมันก็สะสมเหมือนกันอ๋อแต่จะไม่หายใช่ไหมคูณ มันก็คล้ายๆกับเกมอื่นนะว่าผมเอามาปรับดัดแปลงนะ แต่มันดูดเนี่ยมันดูดแล้วจะเปลี่ยนหน้ากระดาษตลอดเลย ก็ บอกไม่ถูกว่ามันจะไม่แตกนะครับผมกูจะไม่อยากจะรีวิวให้มันดีเลิศประเสริฐศรีนะคือเกลือก็คือเกลืออย่างมันดังค่ำนั่นแหละครับผมท่านผู้ชม เสียงเพลงอันนี้อยากทอมแอนเจอรี่อะไรคุณๆนะเนี่ย ดูดจวบดูดจับอุ้ยอุ้ยอุ้ยยาวๆครึ่งจอไว้เพื่อนจะเต็มจอหรือไม่เอาโอเคไม่เต็มบอกกูพูดปุ๊บไม่มาปั๊บอุ้ยแล้วมีไวนะ บรู สะใจจัดโอ้โห วายมันล็อกอย่างนี้นี่เองเพื่อนเรื่องง่ายละครับผมนี่เขาแตกกันคืออย่างนี้ใช่ไหมโอ้โหร้อยนี่ไงน้อยจังวะ โอ้ถ้าได้ตัวทองนี่น่าจะแบบบันเทิงเริงลั่นกันเลยนะท่านผู้เจริญโอ้ my god bigwin ไป 1,069 เลขนำโชคเฮียเลย69เนี่ยอย่างชอบเลยนะผม นะท่านี้นะที่คนเคยคุ้นและคุ้นเคย ยังไงครับผมดูจบจ้าบอุ้ยหัวใจดิยังไงเพื่อนครึ่งจอเลยนะผมจังหวะนี้อ้าว เจ็บคอเลยกู เมื่อวานห่างหายไป2วันเลยนะคลิปไม่ได้ลงก็ขออภัยกันด้วยนะถ้าใครที่ติดตามชมกันอยู่นะไม่ว่างเลย ก็อย่าลืมฝากกดติดตามทั้ง3ช่องทางเลยนะครับผมจะพยายามลงคลิปทุกวันนะ จะมาแนะนำภายในกลุ่มนะครับผมก็เข้ากลุ่มกันมาลิงก์ในคอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับ นะจ๊ะ ก็ไม่ค่อยจะแบบปังปังโป๊ะโป๊ะปังเท่าไหร่ก็ งั้นๆเลยนะจริง ไม่ได้แบบปังปุริเย่อะไรนักหนา แต่มันก็เพลินนะดูเพลิน แต่ว่าอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ แอนิเมชันนะแอนิเมชันของมันค่อนข้างที่จะ slow life นะผมเหมาะกับคนที่มีเวลานะผมซักผ้านะครับ <laughs> เราซักผ้าให้เมียอย่างเงี้ยผมก็ปั่นได้เลย auto หมุนไปเลยนะครับขึ้นฟรีหนึ่งประมาณ80ชั่วโมงนะครับผมกว่าจะลงนี่คือชาติหน้านะ ไม่รู้แตกไม่แตกไม่รู้นะครับแต่นานไว้ก่อนนะเกมนี้ ก็การันตีเลยนะครับผมขึ้นฟรีแล้วก็ซักผ้ารอได้เลยนะครับผมอย่างต่ำครึ่งชั่วโมง เกี่ยวอะไรวะเนี่ยนานจริงนานจริงอันนี้คือไม่ได้ประชดเลยเฮ้ยลีลายิ่งกว่าไดโนเสาร์อีก เฮ้ย ได้ไป400เองนะผมหมุนมาชาติกว่าแล้วโอเค ขอยอดเป็น10เลยแล้วกันนะท่านผู้ชมมารีวิวกันต่อนะครับรีวิวฉบับเฮียนี่แหละกู ดีดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าดีไม่ดีนะ <laughs> ไม่เฮียจริงนะบางทีอุ้ยหรือว่าดีหรือว่าดีหรือว่าดีเอ้ยไอ้กูชมหน่อยเออมึงมาเลยเต็มจอจังหวะนี้ดูดจวบจ้าบจวบจ้าบโอ้โหแล้วสีทองสีม่วงเต็มจอจังหวะนี้95เองเหรอเพื่อนแถมหน่อยเหอะอุ้ย scatter นะผมอย่าบอกว่าขึ้น <coughs> สวยโอ้โหแล้วมาแถวตั้งแล้วแถมอีก1ตัวเป็น4ตัวนะท่านผู้ชมโอ้โหมาดูฟรีนี่มึงต้องให้กูแล้วแหละแล้วได้ขนาดนี้แหละครับผม ท่านผู้เจริญนะผมมาขอเลยนะผมนี่คือศิษย์อาจารย์แดงเจ้าเก่านะผมบอกเลย มาเปิด ดูดจวบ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  ดูดจวบดูดจวบเพิ่มคูณ10 บาทไอ้สัส มันเยอะ ดูดดูดอ้าวดูดไปอีกเพื่อนขอเขียวเขียว คือไม่รู้ลายคำนวณมันคำนวณยังไงเนาะดูไม่เป็นเหมือนกันนะกูละงงงวยมากเลยนะผมคือมันไม่ได้เรียงแต่3ช่องซ้ายไปขวานะ คือมันเรียงคล้ายๆเกมมังกรนะมังกรแดงครับไอที่อะไรดากอนฮาร์ดเฮดเฮดอะไรอย่างนี่แหละ ที่มันไข่มังกรนะท่านผู้ชม ใครที่เล่นเป็นดูลายเป็นก็บอกกูทีนะผมกูไม่เข้าใจจริงๆลายมันยึกยือยึกยือเหลือเกินอุ้ยแล้วคือวายมาอย่างนี้คือกูรู้ว่ามันต้องมาโอ้โหแล้วติดแหวนทองแล้วผมท่านผู้ชมแล้วจังหวะนี้ว่ายังไงโอ้ my god ดูจวบดูจับ โอ้โหแล้วทองบวกอะไรว่าสีบานเย็นนะผมโอ้โห เอาเรื่องแล้วคือจังหวะนี้โอ้โหสีทองล้วนๆท่านผู้ชมสีทองล้วนๆ ดูดจวบดูดจวบ จัวปีเอ้ยอายเต็มจอปากันไป322นะผม bet 10สะเทือนเรือนลั่น วงการนักบ้านน้องสะเทือนกันเลยนะผมหม้อไหทะลุปุโปร่งปาบเข้าไปหนึ่งที416โอ้โหแล้วเวลามันไหลดีจริงนะผมอุ้ยเอาว่ะ พอเกลือก็เกลือไปเลย ก็ดีเหมือนกันวัดกันไปเลยนะผม <laughs> อุ้ยได้อยู่อะรอบนี้ไหลอยู่ไหลอยู่นี่ของจริงของจริง แต่ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ก็นวดกันอยู่ไฮเลยแกไหวมา <coughs> เจริญแล้วนะผมท่านผู้เจริญนะครับ bigwin ไปสักที 1,500น้องว่าเยี่ยงไรโอเค ยังเรียก3หมุน แถมไหม ดูจวบดูจวบ แต่วันนี้คูณ20แล้วนะผม ก็คือมันเอาไงคูณเยอะแล้วคือสบายบือสะดือโบ เป็นยังไง จวบ ข้าวหลามตัดม่วงข้าวหลามตัดม่วง44เนี่ยสะเทือนไหมล่ะเพื่อน เพลงมึงนี่นะ <coughs> สนุกสนานเสียเหลือเกิน สนุกใช่ไหมกับการดูดตังกูเนี่ย โอ้โหก็ ไม่แย่เท่าไหร่ <coughs> ก็ ให้สัก3ดาวพอไหม <laughs> ให้น้อยอย่างวะ5ดาวครับผมเต็ม5ให้3แล้วกัน เพราะว่าหน้ากระดาษมัน อัตราการคำนวณมันช่างงงงวยและงวยงงเหลือเกิน ก็เป็นว่าค่อนข้างจะโอเคแล้วกันนะครับผมแต่ว่าให้3พอ เดี๋ยวจะมาลองใหม่อีกทีหนึ่งคือแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยทุนหนาๆอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากติดตามชม ติดตามชมทั้ง3ช่องทางได้เลยนะครับกดซับกดไลค์ตั้งไว้เลยนะเดี๋ยวมาเล่นต่อให้ดูนะครับผม ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชมสวัสดีบ๊ายบายเพื่อนๆ